สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรู ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปรับตัวลดลงนะครับเหมือนกับตลาดหุ้นต่างๆทั่วโลกนะเรื่องราวของความกังวลนะเกี่ยวกับทางด้านของที่ว่าประเด็นตรงจุดที่ว่ารัสเซียนะจะอาจจะโจมตีในส่วนของยูเครนเองตรงจุดนี้ทำให้นักลงทุนเรียกว่าพากันชะลอการลงทุนซึ่งตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดทำการที่ 1,684.69 จุดนะครับลดลง 14.51 จุดคิดเป็น 0.85% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 85,732.91 ล้านบาทนะเดี๋ยวเรามาต่อสายมาพูดคุยกับกูรูคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นวันนี้รวมถึงประเมินทิศทางสถานการณ์แนวโน้มตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้ว่าอาการของหุ้นจะเป็นอย่างไรนะเพื่อจะใช้ข้อมูลนี้มาประกอบการตัดสินใจในการลงทุนอยู่ที่ต่อสายคุณกรภัทรสักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะฮะเรียกว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดปรับตัวลดลงกว่า 14 จุดนะฮะเกิดอะไรขึ้นครับคุณกรภัทรครับ
ครับก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยนะครับก็ผันผวนตาม จิตวิทยาลบของการลงทุนของตลาดโลกนะครับที่วันนี้เป็นภาพของตัวภาวะ risk off นะครับก็คือความเสี่ยงต่อสินทรัพย์เสี่ยงสูงนะครับนักลงทุนก็สวิตช์ไปถือสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับเนื่องจาก ประเด็นการเมืองระหว่างประเทศของยูเครนรัสเซียนะครับซึ่งสถานการณ์โดยรวมไม่น่าไว้วางใจนะครับ ตรึงเครียดแล้วก็ สร้างความกังวลต่อภาวะสงครามนะครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องตัว ภาพของตัวเงินเฟ้อที่สูงนะครับแล้วการแปรเปลี่ยนนโยบายการเงินซึ่งตลาดก็จับตาดูนะครับโดยเฉพาะการหารือนัดพิเศษของ ธนาคารกลางสหรัฐนะครับในค่ำคืนนี้ที่ตามปกติเนี่ยเฟดจะมีการคุยกันนอกรอบ นะครับ2สัปดาห์ครั้งนะครับทุกๆวันจันทร์นะครับแต่รอบนี้เองก็บอกว่า เขาหารือกันรอบพิเศษที่อยู่ใน plan นะครับก็เป็นอะไรที่ตลาดเองจับตาดูว่าเอ๊ะมันจะมีความเสี่ยงต่อตัว emergency rate hike นะครับหรือว่าการปรับตัวขึ้นอัตราดอกเบี้ยฉุกเฉินนะครับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วง pandemic หรือเปล่านะครับเพราะว่ารอบของตัว เกิดภาวะโรคระบาดเนี่ยเราก็เห็นว่าเฟดเองก็เคยลดอัตราดอกเบี้ยนะครับนอกรอบการประชุมนะครับเพื่อ ควบคุมสถานการณ์มาแล้ว แล้วตอนนี้ตลาดดูเหมือนจะเห็นสัญญาณเหมือนกันว่าเฟดกังวลต่อเงินเฟ้อนะครับในความเสี่ยงในเชิงกลับกันก็อาจจะกลับมา ภาพรวมตลาดหุ้นไทยก็เลยค่อนข้างจะผันผวนแต่ก็ตามเราก็มีแรงหนุนนะครับจาก ประเด็นราคาน้ำมันที่ขึ้นมาเรื่องตัว geopolitical risk นะครับจากฝั่งตัวประเทศผลิตน้ำมันนี่แหละนะครับที่ทำให้หุ้นบ้านเราเองอาจจะไม่ได้ลงแรงมากเท่ากับประเทศอื่นนะครับยุโรปลงไป 3% นะครับเอเชียโดยส่วนใหญ่ลงกันเฉลี่ย 1.4 1.5% ครับผม
อืมครับผมเอ๊ะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเฟดออกมาแบบว่าประชุมฉุกเฉินนะฮะแล้วมีการประกาศ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะเรียกว่าอาจจะแบบสัก 0.25 มันจะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยหวั่นไหวมากน้อยแค่ไหนครับคุณกรภัทรครับ
ครับผมว่าคือถ้ามี emergency rate hike นะครับคือขึ้นดอกเบี้ยฉุกเฉินในตลาดลงแน่นะครับเพราะว่าตลาดที่ไม่ได้คิดกันไว้ว่าเฟดเองจะมีการปรับนอกรอบนะครับเพราะฉะนั้นแรงกระแทกของตลาดจะเกิดนะครับแต่ก็ตามประเด็นเนี้ยถามว่าเราคิดว่ามีโอกาสเกิดไหมมีโอกาสเกิดแต่น้อยนะครับประมาณ 30% เรายังไม่คิดว่าประเด็นปัจจุบันเองเนี่ยจะนำไปสู่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยฉุกเฉินหรอกนะครับในภาพรวมตลาดวันพรุ่งนี้ผันผวนล่ะนะครับแนวรับหลักๆก็ 1,670 1,650 ก่อนนะครับแนวต้านด้านบนก็ 1692 ครับผม
ในวันพรุ่งนี้เองเราในส่วนของนักลงทุนและนักเก็งกำไรเขาต้องมีการแบบบริหารความเสี่ยงปรับพอร์ตการลงทุนยังไงครับคุณกรภัทรครับ
ครับในช่วงที่ดัชนีเนี่ยนะครับขึ้นไปแถว 1,700 จุดแล้วก็ มีประเด็นในเรื่องตัวเงินเฟ้อสหรัฐที่ออกมาเร่งตัวสูงเนี่ยเป็นจุดที่เราแนะนำให้ลดน้ำหนักการลงทุนไปแล้วนะครับประมาณ 5% 10% นะครับแล้วแต่การถือครองของนักลงทุนโดยส่วนใหญ่นะครับซึ่งผมคิดว่าณจุดปัจจุบันเองเนี่ย ก็อาจจะ maintain น้ำหนักหุ้นสัก 60% นะครับบวกลบน่าจะเป็นระดับที่เหมาะสมเดี๋ยวรอจังหวะตลาดอีกถ้าพักตัวลงมาในกรอบ 1,669 ถึง 1650 เนี่ยจะเป็นโซนแรกๆที่มองไปฝั่งซื้อก่อนนะครับแล้วก็พยายามเน้นตั้งรับนะครับเพราะว่าภาพกลางยาวเรายังมองภาพตลาดหุ้นไทยมีแนวโน้มที่เป็นบวกนะครับเพียงแต่ตอนนี้มันเผชิญความผันผวนระยะสั้นจากการดึงสภาพคล่องแล้วก็ความไม่แน่นอนเรื่องตัวภาวะสงครามก็คงเน้นพวกกลุ่มธนาคารนะครับกลุ่ม ICT นะครับโรงไฟฟ้าบางตัวที่เป็น value play ตัวบางจาก power ครับหรือว่ากลุ่ม โรงกลั่นตัวบางจากนะครับเป็นทางเลือกที่พยายามตั้งรับไว้นะครับน่าจะเป็นกลยุทธ์หลักตอนนี้ครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือกูรูท่านแรกนะเดี๋ยวมาต่อสายมาพูดคุยกับกูรูท่านที่สองนั่นคือคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์นะถือว่าเป็น นักกลยุทธ์ของ Maybank คิมเองนะจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงมองดูที่ว่าทิศทางแนวโน้ม ในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรกลยุทธ์จะต้องทำแบบไหนบริหารความเสี่ยงอย่างไรเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์สักครู่ครับ สวัสดีครับคุณวิจิตรครับ
ครับสวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
ครับผมนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นถือว่าปรับตัวลดลงกว่า 14 จุดนะในส่วนของคุณวิจิตรเองประเมินสถานการณ์วันนี้เป็นอย่างไรครับ
โอเคก็ทิศทางตลาดวันนี้ก็เปิดนะครับวัน วาเลนไทน์นะแดงเลยนะครับปรับตัวลดลงตามคาดนะครับเพราะว่า2ปัจจัยหลักๆเนี่ยที่เข้ามากดดันเนี่ยอย่างแรกเลยคือในเรื่องของตัวความรุนแรงนะครับระหว่างประเทศในฝั่งของตัวรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยก็กดดัน sentiment พอสมควรเลยนะครับเป็นช็อตแรกที่ทำให้ตลาดเนี่ยปรับตัวลงขณะที่อีกช็อตนึงเนี่ยคือในเรื่องของตัวเดิมๆก็คือเรื่องประเด็นเงินเฟ้อนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตัวเลข report ของตัวเงินเฟ้ออเมริกาที่ปรับตัวสูงขึ้นทำให้ตลาดเนี่ยคาดการณ์ในเรื่องของตัวมาตรการต่างๆของตัวเฟดเนี่ยคงจะเข้มงวดมากขึ้นนะครับแล้วก็สุดสัปดาห์นี้เฟดมีจังหวะในการ call meeting พิเศษด้วยนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นเนี่ยในคืนวันนี้ก็คงต้องจับตาว่าท้ายสุดเนี่ย การประชุมนอกรอบของตัวเฟดนัดพิเศษเนี่ยจะมี โมเมนตัมในการที่จะปล่อยพวกมาตรการต่างๆเนี่ยอย่างเร่งด่วนหรือไม่นะครับก็เป็นอีก key นึงที่ทำให้ตลาดเนี่ยกังวลครับแล้วก็มีจังหวะในการลดขายลดความเสี่ยงลงมาทั้ง2ประเด็นเลยนะครับก็ทำให้ตลาดวันนี้ค่อยๆถอยลงมาเพียงแต่ว่าโอเคสัญญาณของตัวเส้นเทคนิคของบ้านเราเนี่ยมันจะอยู่ในโมเมนตัมที่เรียกว่าเข้ามาปะทะที่แนวรับพอดีเหมือนกันนะครับในโซนสักประมาณ 1,680 จุดบวกลบมีทั้งการปิด gap แล้วก็มีเส้นค่าเฉลี่ย EMA 10 วันเป็นจุดหนึ่งในการรองรับอยู่นะครับก็ถือว่าโมเมนตัมถอยลงเพียงว่าถอยลงมาพักตัวดูปัจจัยต่างๆในช่วงถัดไปนะครับมาพักตัวที่แนวรับพอดีนะครับ
อืมครับผม ประชุมเฟดฉุกเฉินรอบนี้คุณวิจิตรประเมินสถานการณ์ ถ้าตีออกมาเป็นแบบว่ามีแบบว่า2ประเด็นนี้นะว่าขึ้นดอกเบี้ยฉุกเฉินกับไม่ขึ้นดอกเบี้ยฉุกเฉิน ตลาดจะเป็นยังไงครับ
แน่นอนครับคือโมเมนตัมในตอนนี้ตลาดคาดการณ์ในเรื่องของตัวดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะขึ้นในการประชุม meeting เดือนมีนาคมนะครับกลางเดือนมีนาเนี่ยดอกเบี้ยขึ้นแน่นอนอยู่แล้วแต่จะขึ้นแค่ 0.25% หรือว่าขึ้น 0.5 เนี่ยตลาดยังมีจังหวะที่เรียกว่ามินเมย์อยู่นะครับโมเมนตัมช่วงที่เกิดมีประธานเฟดหลายท่านออกมาพูดแบบ aggressive มากๆเนี่ยตลาดก็จะเทไปว่าน่าจะขึ้น 0.5 นะครับอันนั้นคือ expectation ก่อนหน้านี้เพียงแต่ว่าล่าสุดพอมีการ call แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอน โมเมนตัมของโอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยที่เร็วกว่าเดิมเนี่ยจากเดิมที่จะเป็น meeting เดือนมีนา ถ้ามีการปล่อยตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ยตั้งแต่คืนวันนี้เลยเนี่ย ตลาดก็จะเป็นภาพของการตอบรับเชิงลบแน่นอนมันจะเหมือนกับเป็น negative sentiment ที่เหนือกว่าที่ตลาดเคยคาดการณ์อีกช็อตหนึ่งตลาดก็อาจจะมีจังหวะในการพักตัวลงนะครับผมว่าแนวรับถัดไปเนี่ยตอนนี้ SET Index ยืนอยู่ในโซนสักประมาณเส้นค่าเฉลี่ย10วันถ้าเกิดแนวรับถัดไปเนี่ยก็จะอยู่ในโซนสักประมาณเส้นค่าเฉลี่ย25วันนะครับก็จะอยู่ในโซนสักประมาณ 1,668 จุดเพียงแต่ว่า ภาพระยะกลางผมว่าถ้า panic มากๆจริงๆเนี่ยการลงไปทดสอบเส้นที่มีนัยสำคัญของตัว SET Index บ้านเราเนี่ยคือเส้น 75 วันที่โซนสักประมาณ 1,650 อาจจะเกิดขึ้นนะครับในกรณี worst case นะครับที่ตลาดตกใจมากๆจริงๆเนี่ย 1650 อาจจะเป็นแนวรับที่ ลึกนิดนึงแต่โซนนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำให้ sentiment ของตัว SET Index ภาพใหญ่เนี่ยเสียนะครับประมาณนี้นะครับ
ครับผมทิศทางแนวโน้มสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้นะครับคุณวิจิตรมองอย่างไรครับ
ก็ต้องบอกว่าโมเมนตัมในช่วงนี้ยังเป็นข่าวการปรับฐานของตัว Index อยู่นะครับหลังจากที่ขึ้นไปปะทะ 1,700 แล้วเนี่ยยังไม่ได้มี key ปัจจัยบวกเนี่ยเข้ามาเป็นตัว support ดังนั้นเนี่ย ในเชิงกลับกันเนี่ยมีประเด็นลบเข้ามาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเร่งขึ้น rate ที่เร็วกว่าคาดหรือว่ามาตรการโมเมนตัมของการที่คุยกันระหว่างฝั่งของตัว US กับตัวฝั่งรัสเซียเนี่ยที่ดูเหมือนจะยังไม่ลงตัวในการเคลียร์ปัญหาของตัวรัสเซียยูเครนนะครับซึ่งประเด็นพวกนี้แหละมันยังเป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่ากดดัน sentiment การลงทุนในช่วงระยะสั้นของตัวตลาดก็ยังอาจจะเป็น อดใจรออีกนิดนึงตลาดตอนนี้อาจจะเป็นภาพของการปรับฐานอยู่แล้วก็อีก key หนึ่งที่ต้องจับตาในวันพุธนะครับก็คือเรื่องของรายงานการประชุมของตัวเฟดรอบล่าสุดก็คือการประชุมในช่วงของเดือนปลายเดือนมกราคมที่เพิ่งผ่านพ้นมาซึ่งแน่นอนรายละเอียดก็อาจจะมีจังหวะในการพูดเปิดเผยมากยิ่งขึ้นเนี่ยในคืนวันพุธนี้ดังนั้นต้องบอกว่าในช่วงระยะสั้นยังมีหลายๆปัจจัยที่อาจจะเข้ามากดดันตลาดทำให้ตลาดเนี่ยย่อปรับฐานได้เหมือนกันนะครับก็โมเมนตัมอาจจะเป็นภาพของการซึม sideway to sideway down ลงมานิดนึงนะครับก็ใช้จังหวะแล้วกันผมว่า ย่อยังเป็นโอกาสหรือว่าค่อยๆตั้งรับนะครับคงยังไม่ต้องรีบมากมายครับ
การตั้งรับรอบนี้นะฮะต้องโฟกัสกลุ่มไหนหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษครับคุณวิจิตรครับ
key สำคัญของรอบนี้ที่นำตลาดขึ้นนะครับต้องบอกว่ารอบนี้ต่างชาติเป็นตัวที่นำตลาดขึ้นแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราไปดู Net One เนี่ยถ้าต่างชาติยังเป็น flow ของการไหลเข้าอยู่ต่อเนื่องให้สังเกต2อย่างคือเน็ตสุทธิว่าท้ายสุดเนี่ยต่างชาติยังเป็นเน็ตซื้อหรือเปล่าอีกขาหนึ่งคือภาพค่าเงินถ้าเกิดค่าเงินบาทเป็นเทรนด์ของการแข็งค่าซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าค่าเงินบาทยังแข็งค่าอยู่นะครับแบบนี้เราจึงสามารถที่จะย่อสะสม หุ้นที่เกาะไปกับ flow ของตัวต่างชาติได้นะครับรอบนี้ที่เกิดไปดูเนี่ย flow ต่างชาติยังคงเข้ามาอยู่ในหุ้นที่เรียกว่าเป็น หน้าหุ้นใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นหุ้นเกาะธีมการลงทุนวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นกลุ่มแบงก์ต้องบอกว่าแบงก์มาเยอะนะครับแต่ผมเชื่อว่าแบงก์ยังมี room ในการไปต่อ valuation ยังไม่ได้แพงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบงก์ใหญ่2ตัวคือ KBank BBL เนี่ยผมว่ายังเป็นโอกาสในการย่อสะสมถ้าใครมีของเนี่ยถือต่อนะครับหรือว่าฝั่งของตัวหน้าหุ้นที่เป็นค้าปลีกที่ laggard เนี่ยอย่างเช่นตัว CPALL ผมว่ามันค่อยๆตั้งฐานขึ้นมาแล้วแล้วก็เชื่อว่าสัญญาณของตัวกำไรของ CPALL เนี่ยไตรมาส 4เป็นต้นไปเนี่ยจะค่อยๆพลิกฟื้นกลับขึ้นมาเนี่ยหน้าหุ้นแบบนี้เป็นหน้าหุ้นที่ไป track ดู NVDR เนี่ย ค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆนะครับผมก็เชื่อว่าถ้าเกาะโฟมเนี่ยก็สามารถที่จะย่อใช้จังหวะโอกาสในการที่ index ย่อเนี่ยเป็นโอกาสในการซื้อพวกหน้าหุ้นแบงก์ค้าปลีกครับ
ได้ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์มากเลยที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับคุณวิจิตรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์นะถือเป็นนักกลยุทธ์ของเมย์แบงก์กิมเองวันนี้ฟังกันแบบว่าจุใจทั้งสองกูรูทั้งจากค่ายของโนมุระพัฒนสินแล้วก็เมย์แบงก์กิมเองนะครับนี่คือช่วงของ กล้วยหอมกับกูรูนะครับมาถึงช่วงของหุ้นเทค4หุ้นสุดสวิงนะครับต้องบอกเลยว่าทางด้านของทีมข่าวของHOONINSIDEมีการเกาะติดหน้ากระดานนะแม้ว่าภาพรวมอาจจะดูแบบย่ำแย่นะแต่ก็ยังมี4หุ้นร้อนๆสุดสวิงร้อนๆต้องบอกเลยว่ามานำเสนอเริ่มจากสวิงตัวแรกคือตัวของบ้านปู วันนี้ราคาหุ้นบ้านปูปิดที่ 11.50 บาทนะครับเพิ่มขึ้น20สตางค์คิดเป็น 1.77% นะครับส่วนสวิงตัวที่2นั่นคือตัวของ AJA นะครับราคาหุ้นปิดที่72ตังค์เพิ่มขึ้น16สตางค์คิดเป็น 16.13% ส่วนสวิงตัวที่3นะครับนั่นคือตัวของ TCC วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 1.28 บาทเพิ่มขึ้น16สตางค์คิดเป็น 14.29% ส่วนสวิงตัวที่4นะครับนั่นคือตัวของแฟนซีนะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ 1.20 บาทเพิ่มขึ้น9สตางค์คิดเป็น 8.11% นี่คือ4หุ้นสุดสวิงที่ทีมข่าวมีการเกาะติดหน้ากระดานมีการมานำเสนอนะส่วนเรื่องของการ ตัดสินใจในการเล่นในการเทรดผมเชื่อว่าแฟนรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับในช่วงของ4หุ้นสุดสวิงต้องทำการบ้านในเรื่องของกราฟในเรื่องของเทคนิคในเรื่องรวมถึงในแง่ของการอัปเดตข้อมูลข่าวสารของ4หุ้นสุดสวิงว่าเขามีความคืบหน้าของกิจการอย่างไรเรียกว่า อีกหนึ่งช่องทางนะในส่วนของเว็บไซต์HOONINSIDEก็ถือว่ามีข่าวสารนะเรียกว่าสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเล่นได้ ในขณะเดียวกันนะก็ที่อ่านได้เลยนะคือข้อมูลข่าวสารจากทางตลาดหลักทรัพย์หรือว่าจากทางเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์นะก็จะเป็นอะไรที่เป็นทางการที่สุดหรือว่าอัปเดตที่สุดจุดนี้นะผมเชื่อว่านำข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเล่น4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับเรียกว่าโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงค์นะครับวันนี้ได้นำมา2ตัวนะครับต้องบอกเลยว่าตัวแรกนั่นคือตัวของกันกุลนะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า เป็นจังหวะของการเก็งกำไรนะครับให้แนวรับกันกุลที่6.50 บาทแนวรับต่อไปที่6.20 บาทสำหรับแนวต้านกันกุลอยู่ที่6.80 บาทแนวต้านไปที่7.20 บาทวันนี้ราคาหุ้นของกันกุลปิดที่6.55 บาทลดลง10สตางค์คิดเป็น 1.50% นะครับส่วน สุดแซ่บตัวที่2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ CRC นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าเป็นการขึ้นนะครับเรียกว่ายังคงแข็งแกร่งนะครับให้แนวรับที่37.25 บาทแนวรับต่อไปที่36.50 บาทสำหรับแนวต้าน ของ CRC นะครับอยู่ที่ 39 บาท ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันนะครับ 40 บาท วันนี้ราคาหุ้นของ CRC ปิดที่ 38 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชม ผู้ฟังก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม